ตรวจสอบทุจริตนะคะประธานคตรระบุว่าหลังได้รับการอนุมัติจากคสช.ก็เตรียมที่จะตรวจสอบโครงการลงทุนภาครัฐที่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทในสัปดาห์หน้านะคะเพิ่มอีกเจ็ดโครงการค่ะมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทพร้อมทั้งให้รัฐสภานะคะทบทวนระบบการจ่ายเบี้ยประชุมหลังพบการส่อทุจริตพร้อมเตรียมเรียกเงินคืนด้วยค่ะติดตามกันค่ะ
หลังคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.ลุยสอบแปดโครงการเร่งด่วนพลโทอนันตพร กาญจนรัตน์ปลัดบัญชีกองทัพบกในฐานะประธานคตร.ระบุมีอีกสี่โครงการที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภาตรวจสอบเสร็จแล้วได้แก่โครงการก่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่วงเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทพบปัญหาการก่อสร้างล่าช้าโครงการก่อสร้างอาคารสวัสดิการรัฐสภาเพื่อเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการรัฐสภาวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทจำนวน สองพัน กว่าห้องพบมีห้องสสรวมอยู่ด้วยจึงเสนอต่อรัฐสภาทบทวนเห็นว่าเกินความจำเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพรัฐสภาพบข้าราชการการเมืองหรือสมาชิกรัฐสภาเข้ารับตำแหน่งเพียงหนึ่งเดือนได้บำเหน็จบำนาญข้าราชการและสวัสดิการอื่นๆแล้วจึงขอให้ทบทวนปรับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับข้าราชการทั่วไปรวมทั้งการจ่ายเบี้ยประชุมให้แก่กรรมาธิการรัฐสภาพบมีการเบิกเบี้ยประชุมผิดวัตถุประสงค์เตรียมเรียกเงินคืนทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่ให้รัดกุมยิ่งขึ้น
รวมทั้ง แต่ละท่านที่เป็นกรรมการเนี่ยสามารถที่จะเบิกเบี้ยประชุมได้มากกว่าหนึ่งคณะในวันเดียวกัน ซึ่งเราตรวจสอบพบว่าบางบางคนเนี่ย เบิกเงินถึง ถึง เก้าพัน บาทในเวลาสามชั่วโมง หมายว่าเข้าไปคณะหนึ่ง สองสามนาทีสิบนาทีก็ออกไปอีกคณะหนึ่งอันนี้อันนี้มาดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมนะครับและไม่เป็นไปตาม น่าจะไม่เป็นไปตามระเบียบไม่ถูกต้องนะครับถ้าตรวจพบก็อาจจะเรียกเงินคืน
พร้อมกันนี้คตร.เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการลงทุนมูลค่าเกินหนึ่งร้อยล้านบาทเพิ่มเติมอีกเจ็ดโครงการได้แก่โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ฉะเชิงเทราแก่งคอยงบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาทโครงการก่อสร้างโรงงานผลิตยาสูบแห่งใหม่กำลังการผลิต สามหมื่นสองพัน ล้านมวนต่อปีงบประมาณราว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ล้านบาทโครงการก่อสร้างสำนักงานศูนย์บริการร่วมหรือ One Stop Service ของกระทรวงอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาวงเงินประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทสหกรณ์เครดิตยูเนียนโครงข่ายทีวีดิจิทัลของกรมประชาสัมพันธ์โครงการเพาะชำกล้าไม้วงเงิน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและโครงการจัดตั้งรัฐสภาจังหวัดประธานคตร.ยืนยันทั้งเจ็ดโครงการนี้ไม่ใช่การชะลอโครงการเพียงแต่จะเข้าไปตรวจสอบหลังพบข้อมูลที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานโดยเฉพาะโครงการรถไฟทางคู่ฉะเชิงเทราแก่งคอยคาดสัปดาห์หน้าลงพื้นที่รู้ผลและจะส่งรายละเอียดให้คสช.รับทราบต่อไป